สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแนมอีกแล้วนะคะ ในช่อง senam245 เนาะ วันนี้นะคะจะเป็น random นะคะ กลับมาในหัวข้อที่ว่า ความปรารถนาที่เขามีต่อคุณในเวลานี้คืออะไรเนาะ เราจะมาดูกันนะ ความปรารถนาที่เขามีต่อคุณในเวลานี้ คืออะไร เราจะมาล้วงความปรารถนาลึกๆในใจเขากัน นะคะ ขอสับใหม่นะ นึกถึงหน้าเขานะ อ่ะ โอเค เรามาดูกันนะคะ ความปรารถนา อุ๊ย ไพ่ใบนี้ออกมา เดี๋ยวนะ โอเค เปิดก็ได้ 9 ใบก็9ใบ เพราะว่า เขาติดมาเนาะ แสดงว่าเขาอยากออกจริงๆ วางไว้ตรงนี้ อันนี้ ว้าว ไพ่ใบที่ โอเค ถามว่า เดี๋ยวนะ ขยับขึ้นไปนิดนึงเนาะ จะได้เห็นกันนะ ถามว่าความปรารถนาในเวลานี้ที่เขามีต่อคุณคืออะไร เขาอยากกลับมาง้อคุณนะ คนคนนี้ คนคนนี้อาจจะพยายามส่องดูคุณอยู่อะไรคุณอยู่เนาะ หรือว่าเขาก็รู้ละว่าคุณน่ะอาจจะไม่ไว้ใจเขา คุณอาจจะคอยโฟกัสเขาอยู่หรืออะไรเขาอยู่ อาจจะคิดว่าเขาทำเป็นเล่นๆกับคุณไหม แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้เล่นนะ เขาว่าต้องการที่จะมาง้อคุณ ต้องการที่จะอยู่กับคุณแหละ จริงๆก็ไม่ได้อยากที่จะสู้รบปรบมืออะไรกับคุณนะ แต่อาจจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าคุณจะไปแล้วหรือเปล่า คุณต้องการออกจากความสัมพันธ์นี้ แต่เขาไม่ยอมให้ไป มันก็เลยเป็นการงัดข้ออย่างเงี้ย เหมือนเป็นอารมณ์ประมาณว่าเขาอยากไปต่อ แต่คุณอาจจะเฉยๆ นิ่งๆละ อารมณ์ประมาณว่า ไปจากความสัมพันธ์นี้ ค่อยๆปล่อยความสัมพันธ์นี้อะไรประมาณเนี้ย แต่เขาอะจะไม่ยอม เนาะ เขาจะมางัดข้อกับคุณ ไม่ยอมให้คุณไปนะ เพราะมันมีการอยากง้ออยู่เนาะ แล้วตัวเขาเองอะ เหมือนตอนเนี้ยรู้แล้ว รู้คุณค่าของตัวคุณมากๆ แล้วก็อาจจะมีการตื่นรู้ในเรื่องหลายๆเรื่องเนาะ อาจจะรู้ด้วยนะว่าเหมือนอาจจะมีคนคอย พูดยุยงให้คุณแตกกันหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นกลุ่มเพื่อนหรือใครก็ได้ที่พูดยุยงแล้วก็ทำให้ หรือให้คำปรึกษาเขาในทางที่ผิดๆ มันเลยทำให้เขาไขว้เขว เนาะ แล้วมันก็เลยทำให้เหมือนแบบตอนแรกเขาอาจจะแบบ อยากจะอยู่กับคุณ รักคุณอะไรคุณ แล้วก็เพื่อนหรือ ใครก็ได้นะคะที่แบบให้คำปรึกษาเขาผิดๆก็เลยทำให้เขาอะเหมือนอาจจะทำให้ไขว้เขวแล้วก็ผิดใจกับคุณไปอะไรไปอะไรประมาณเนี้ย ตัวเขาเองอะกลัวว่าคุณจะไปมีคนอื่นด้วยนะเนี่ย แอบกังวลแอบมองแอบกลัวว่าเฮ้ยคุณจะไปทำอะไรลับหลังเขาหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่เขาก็รู้สึกได้ว่าคุณน่ะก็ ระแวงเขาเนาะ ตัวเขาเองอะจริงๆอะอยากให้ความรักของเรากลับมาเข้มแข็งมั่นคงเหมือนดั่งเพชร เหมือนดั่งเพชรเนี่ยคุณเป็นสิ่งมีค่าสำหรับเขานะเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับเขามากๆเลยเขาอะ รู้สึกว่า เขาไม่อยากที่จะเสียคุณไปอะเออแล้วก็ลืมคุณไม่ได้ด้วยนะเป็นอารมณ์แบบมีแต่เรื่องของคุณอยู่ในหัวเนาะ ตัวเขาเองเนี่ยอยากได้รับการ ให้อภัยจากคุณ อยากกลับมารักกัน กลับมาดีกันเหมือนเดิมคนคนเนี้ยค่อนข้างที่จะต้องการคุณมาก เนาะอยากที่จะมาดูแลอยากที่จะมา ใส่ใจคุณเนาะอยากที่จะแบบ ทำให้คุณกลับมารักกันเหมือนเดิมอะไรกันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย เขาค่อนข้างที่จะแบบ ใส่ใจนะในตัวของคุณเนาะตอนนี้รวมถึงอาจจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าแบบ อยากที่จะมามอบสิ่งดีๆอะไรให้ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ค่อย ทำสิ่งดีๆอะไรให้คุณหรือเปล่ารวมถึงอยากจะมี ช่วงเวลาที่ได้แบ่งปัน ความสุขความรู้สึกดีๆ ให้กันและกันด้วยนะ เนี่ยเขารู้นะว่าคุณน่ะเป็นคนที่ทำอะไรให้เขามากมาย แล้วตอนนี้คุณอาจจะ มีกำแพงกับเขาแล้วแล้วก็ ไม่ทำอะไรให้เขา เขาเสียอีกที่อยากที่จะมาทำอะไรให้กับคุณคืนนะในตอนนี้เนาะ อยากจะมาดูแลคุณน่ะ เพราะว่าอยากคืนดี เออๆอยากคืนดีกับคุณ ตอนนี้รู้สึกเศร้าแล้วก็เจ็บแล้วก็เสียใจมากๆเลยรู้สึกเหมือนความรักที่คุณมีให้เขามันน้อยลง เขาไม่อยากเสียคุณไปนะกลัวที่จะเสียคุณไปมากๆกำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงดีตอนเนี้ยคือแบบเศร้าเสียใจแอบคิดนะว่าคุณมีคนอื่นหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเนาะเออสิ่งที่เขาต้องการที่สุดในตอนนี้ก็คือมาคืนดี มาทำดีกับคุณอะไรกับคุณนะ อะแล้วยังไงอีก เขาปรารถนาอะไรอีกเนาะสิ่งที่เขาปรารถนากับคุณคืออะไรอีก เนี่ยเห็นเปล่าอยากจะมาคลีนจริงๆด้วยอยากที่จะมาทำความสะอาดคือเหมือนแบบอยากจะมาเคลียร์ใจกับคุณอะไรกับคุณอะไรที่มันเป็นปัญหาหรือ toxic ระหว่างกันเนี่ยอยากจะเคลียร์ให้มันหมดไปนะคนคนเนี้ยต้องการเคลียร์กับคุณมากๆเนี่ยแล้วก็ต้องการให้ความสัมพันธ์มัน flow เนาะมันยังไปต่อกันได้เรื่อยๆเขาไม่อยากให้มันจบลงแค่เนี้ย ถึงแม้มันจะเจอปัญหาเจออุปสรรคเจออะไรก็ตามที่เข้ามา ก็อยากให้มัน flow ไปต่อด้วยกันได้นะ อืม เนี่ยเขาเองอะอยากที่บางคนนะอยากจะซื้อของอะไรให้คุณด้วยนะเนี่ยคุณอาจจะได้ของหรือคุณอาจจะได้อะไรดีๆจากเขาอะเขาอยากที่จะมอบอะไรดีๆให้กับคุณสักอย่างหรือเขาอาจจะอยากจะมาแชร์โลกของเขาให้คุณรู้เนาะหรือให้คุณเข้าไปในโลกของเขา เขาอยากจะมอบอะไรดีๆให้กับคุณน่ะคนคนนี้อะแล้วตัวเขาเองอะต้องการที่จะหาทางออกของความรักครั้งนี้ให้ได้ด้วยนะแล้วเขามองว่าเขาน่าจะหาทางออกของมันได้ยังไงก็แล้วแต่แหละเขาจะต้องผ่านจุดเนี้ยที่มีปัญหากับคุณน่ะไปให้ได้นี่คือสิ่งที่เขาต้องการเนาะ ต้องการฝ่าฟันอุปสรรคในความรักนี้ไปให้ได้ แล้วตัวเขาเองอะก็อยากให้ความรักกลับมามั่นคง กลับมาแข็งแรงกันเหมือนเดิม เขารู้สึกได้นะว่าตอนเนี้ยมันอาจจะไม่ค่อยมั่นคง ด้วยการที่คุณอาจจะพยายามหันหลังให้เขาแล้วก็ได้อะไรแล้วก็ได้เนาะเขาอยากให้มันกลับมารักกันเหมือนเดิมอะอยากให้กลับมาแบบมั่นคงแข็งแรงกันเหมือนเดิมตัวเขาเองรู้สึกว่าอะตอนเนี้ยมันอาจจะเป็นช่วงจบแต่จบอะไรที่ไม่ดีนะและเริ่มต้นใหม่ในแบบที่ดีกว่าเดิมเนาะเออคนคนนี้คิดในแง่ดีนะจบก็จบไปไม่เป็นไรเริ่มใหม่ในแบบที่ดีกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วจะจบสิ่งอะไรที่ไม่ดีอะกับคุณไปด้วยนะคนคนเนี้ยมีการอยากจบอะไรบางอย่างเนี่ยแล้วก็เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่กันอย่างมีความสุขเนาะ เป็นอะไรที่แบบสบายๆ เป็นอะไรที่ชิลๆเนาะคนคนเนี้ยจะไม่ได้ทำอะไรเร่งรีบเนาะเพราะฉะนั้นน่ะคุณก็อาจจะขัดใจนิดหนึ่งว่าเฮ้ยทำไมช้าจังกว่าจะเข้ามาทำไมนู่นนี่นั่นคือคนคนเนี้ยจะค่อยๆ flow ไปนะค่อยๆ flow ไปแต่ว่าเขาต้องการที่จะมีความสุขในความสัมพันธ์เนี้ยมีความสุขดูสิแล้วก็เนี่ยมีแสงมีสีมีรุ้งเนาะต้องการประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขในความสัมพันธ์นี้ เขากำลังรอสัญญาณจากคุณอยู่นะ เหมือนกำลัง รอคอย คอยดูซิว่า เออ คุณจะให้เขาอะเข้าหาได้เมื่อไหร่ อะไรได้เมื่อไหร่ อะไรอย่างเงี้ย เมื่อไหร่ที่คุณพร้อมที่จะเปิดให้เขาอะเข้าหานะ อะไรนะ อะไรประมาณเนี้ย เออ มีการรอสัญญาณจากคุณอยู่นะ อืม แล้วยังไงอีก ความปรารถนาที่เขามีต่อคุณในเวลานี้ มีอะไรอีกคะ ว้าว ต้องการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นี้ให้ดีกว่าเดิม หรืออาจจะหมายถึงว่าเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลง หลาย ๆ อย่างเนาะ อยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดีกว่าเดิมนะ ตัวเขาอะเชื่อนะว่าเหมือนเขามีเซนส์น่ะ แล้วเขาก็เชื่อว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะต้องได้ไปต่อแน่นอน แล้วเขาก็ตั้งใจจะทำตามเซนส์เนาะของตัวเอง มองว่าคนคนเนี้ยมีเซนส์หรืออาจจะไปดูดวง อะไรสักอย่างหรือเป็นหมอดูก็ได้นะ แล้วก็อาจจะรู้ว่าอะต้องทำยังไงต่อไปเพื่อที่ จะประสบความสำเร็จในความรักเนี้ยแล้วก็ได้ใจคุณมาเนาะเออ ได้ใจคุณมาได้ความสัมพันธ์นี้มาอะไรอย่างเงี้ย นี่ อาจจะมีการไปขอร้องขอพรด้วยนะ มีการไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย เออว่าอยากจะประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์นี้ หรืออยากจะดีกับคุณอะไรก็ว่าไป มีการไปขอพรนะ แล้วยังไงอีก เนี่ย ตอนเนี้ยกำลังศึกษาอยู่นะ กำลังพยายามดูอยู่ว่า เออ ต้องทำยังไงนะ เพื่อให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันดีขึ้น รวมถึงอาจจะพยายามศึกษาคุณด้วยนะ อยากรู้ซิว่าคุณเป็นยังไง เพื่อที่จะได้เข้าหาคุณได้ถูกเนาะ นี่ไง เขาต้องการที่จะมาเป็นคู่ของคุณ เขาอาจจะอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่เนาะ เพื่อที่ ได้มาเป็นคนที่คุณรัก หรือได้เป็นคนในแบบที่คุณคาดหวัง ที่คุณต้องการให้เขาเป็นน่ะ นี่ เขารู้สึก เนี่ยอาจจะมีการซื้อของให้กันจริงๆด้วยนะ หรือถ้าคุณต้องการอะไรอะ แล้วคุณบอกเขาอะ เขาจะทำให้คุณนะเนี่ย เออ เขาตั้งใจทำอะไรสักอย่างให้คุณแน่นอนน่ะ เพื่อเป็นของขวัญให้คุณเนาะ ไม่รู้อะไรอะ แต่ว่าเขาตั้งใจทำให้คุณน่ะ เออ หรือไม่อาจจะซื้อของก็ได้เนาะ เนี่ย เขาต้องการให้คุณมีความสุขไง เขาถึงได้ตั้งใจเหมือนมาต่อกันเลยอะ อาจจะพยายามทำอะไรให้คุณ และให้คุณได้รับเนี่ยเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่สำหรับเขานะ และอยากให้คุณทำหน้าอย่างเงี้ย อยากให้คุณทำหน้ามีความสุขอย่างเงี้ยเวลาได้รับมันน่ะ เออ เพราะฉะนั้นน่ะ คุณไม่รู้นะในสายตาคุณอาจจะเล็กน้อยก็ได้แต่สายตาเขาคือมันยิ่งใหญ่มากเลยนะที่เขาจะทำให้คุณเนาะเพราะฉะนั้น คุณต้องเตรียมดีใจนะเออต้องดีใจนะเขาให้อะไรมาเขาทำอะไรให้เนาะ <chuckles> นี่แล้วเขาก็ไม่ต้องการที่จะทำอะไรที่มันเล็กๆให้คุณจริงๆด้วยนะเนี่ยต้องการอะไรที่มันยิ่งใหญ่ เออต้องการทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่ให้กับคุณ อืม เหมือนอารมณ์ประมาณว่าอาจจะเป็นสิ่งที่คุณอยากได้มานานจากเขาแล้วก็ได้อาจจะเป็นนิสัยบางอย่างที่แก้ไม่หายแล้วก็พยายามที่จะแก้มันให้คุณ อารมณ์ประมาณว่าแบบเออคุณรอมาตั้งนานแล้วให้เขาทำสิ่งนี้ให้แล้วก็ พอมาจบจนทุกวันเอ๊ยจนวันเนี้ย เขาถึงได้ตัดสินใจทำให้คุณเนาะ อืม เปลี่ยนแปลงแก้ไขให้คุณแล้วก็ทำให้คุณแบบเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดีใจเนาะเออในสิ่งนี้นะเขาบอกว่า คุณอย่ายอมแพ้นะเพราะว่าเขากำลังจะทำสิ่งนั้นให้กับคุณ อะแล้วเรามาดูข้อความจากเขากันสิ เขามีอะไรอยากบอกคุณบ้าง ข้อความที่เขาอยากบอกคุณ โอ้โฮกระเด็นออกมาเลยเอาเลย อยากเจอคุณโอ้โฮตอนนี้อยากเจอคุณมากๆเลยคิดถึงคุณมาก ไม่ว่าคุณจะเพิ่งเจอกันหรือยังไม่ได้เจอกันก็อยากเจอคุณมากๆเลย คนคนนี้อยากเจอ อืม รักมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยตอนเนี้ยเขารักหลงคุณมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะ เมื่อก่อนเคยรักแค่ไหนตอนนี้มากกว่านั้นไปอีกเออ งอนคุณโกรธคุณอ้าว งอนอะไรไหนดูซิ อ๋อเขารู้สึกว่าคุณดูมีความสุขจังเลยเมื่อไม่มีเขาอะหรือดูมีความสุขจังเลยนะทั้งๆที่เขาอะเครียดกระวนกระวาย ขนาดนี้เนาะแต่ทำไมคุณดูมีความสุขขนาดนี้ก็เลยงอนงอนเฉยเลย <chuckles> คุณมีคนอื่นหรือเปล่าเห็นเปล่า เนี่ยพูดไม่ทันโอ้โฮเหมือนไพ่ที่เปิดเลยเนาะ เนี่ยไพ่ข้อความก็ถามเหมือนกันคุณมีคนอื่นหรือเปล่าเขาคิดว่าคุณมีคนอื่นนะ แต่เขาไม่ยอมแพ้นะคะในความสัมพันธ์นี้ ยังไงก็ไม่ยอมแพ้ในเรื่องของคุณเด็ดขาด เดี๋ยวจะเข้ามาอีกนะเดี๋ยวจะ ทำดีเนาะหรือมาง้อคุณ คุณคิดมากเกินไปเนี่ยบางทีเขาก็บอกคุณคิดมากเกินไปนะมันไม่ใช่อย่างงั้นหรอกเออไม่รู้เรื่องอะไร อืม อีโกเนี่ยแต่เขาอะอีโกเขาเลยไม่พูด ไม่บอกว่าจะทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ให้คุณเนาะสิ่งที่เขาเตรียมไว้หรืออะไรก็แล้วแต่ เออหรือการจะมาง้อหรืออะไรเนี่ยอีโก คนคนเนี้ยถึงมาง้อก็จะไม่พูดตรงๆว่าง้อนะเออจะง้อแบบเนียนๆนะใช้วิธีเนียน เชื่อใจฉันได้นะนี่ไง แสดงว่ามีการระแวงกันเกิดขึ้นจริงๆแสดงว่าคุณต้องระแวงเขาเนาะ เออเขาถึงได้บอกว่าเชื่อใจฉันได้นะ เขาอยากจะมาทำให้คุณเชื่อใจเขานั่นแหละเนาะ อะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นเพื่อนกันใน channel นี้แล้วก็พบกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย